น้ำหลายๆหยดรวมตัวกัน แล้วก็สามารถไหลไปรวมกันจนเป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาลได้ การเดินทางของมัน ใช่ว่าไม่มีสิ่งกีดขวาง แต่เพราะความอ่อนตัว ทำให้มันลดเลี้ยวซอกซอนเดินทางไปได้ เพราะสามารถหลบหลีกอุปสรรคทุกชนิด คนเก่งๆหลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมีไม่น้อย เพราะเขาเหล่านั้น เอาแต่จะเดินเป็นเส้นตรง ไม่หลบหลีกไม่อ่อนตัว แม้จะต้องเดินชนกำแพง ชีวิตก็เป็นเช่นเดียวกับการเดินทางของน้ำ มีอุปสรรคกั้นขวางเสมอ การเดินทางของชีวิต บางทีก็ต้องเลี้ยวบ้าง อ้อมบ้าง ขอแค่เป็นทางอันถูกอันควร อ้อมบ้างก็ไม่เห็นเสียหาย โบราณว่า ขุนเขาตั้งอยู่ไม่เปลี่ยน ไม่หลบหลีกให้ เราก็เปลี่ยนเส้นทาง เส้นทางไม่เปลี่ยนไม่อ้อมให้ก็ต้องหาทางเดินอ้อมไปเอง